สวัสดีจ้า โอ้ย ร้านอะไรนะ
ชื่อกวาดน้ำค่ะ
อ๋อ แล้วมีอะไรอีก
มีแว่นตา มีของเล่นพี่ค่ะ
โอ้ ไหนแว่นตาด้วยเหรอ ไหนโชว์ให้ดูหน่อยดิแว่นตา แล้วมีอะไรนะ ของกินอะไรนะ ไหนดูดิของกินเป็นอะไร
ของเล่น
เอ้าทำไมทำได้เหมือนของกินเลยอ่ะ อืม ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
ไปซื้อที่โลตัสมั้งคะ
<laughs> โลตัสโลตัสแต่อยู่บิ๊กซี นี่บิ๊กซีลูกไม่ใช่โลตัส
ไปซื้อโลตัสมาค่ะ
เออบิ๊กซีเขาเรียก DIY โอ้นี่
เอ๊ะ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 
นี่ S&P S&P ด้วยลูกเนี่ย นี่เรามานั่งรออะไรกันเนี่ย
นั่งรอเป็นไฟ
อ๋อ ไปสั่งที่ไหนอยู่
นู่นปาเต้คอร์เนอร์
โอ้ Potato Corner โอ้เก่งอ่ะ อ่านออกอ่ะเนี่ย
ก็หนูเห็นมินไปกินอ่ะ
อ๋อวิ่งไว้กินนะ อืม เก่งจัง ไหนไหนร้องเพลงให้วิ่งไว้ฟังหน่อยดิ
ลาบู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 
อ๋อ
ลาบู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 
โอ้ร้องเก่งจัง โอเค บ๊ายบาย
อ่ะ